ถวายข้าวพระค่ะ การถวายข้าวพระพุทธเป็นเรื่องที่ยังไม่พบหลักฐานแน่ชัดว่าเกิดขึ้นอย่างไรค่ะ แต่ว่าถือเป็นธรรมเนียมว่าเมื่อมีการทำบุญถวายอาหารแด่พระสงฆ์แล้วก็ต้องมีอาหารข้าวหวานอย่างเดียวกัน ถวายที่หน้าพระพุทธรูปที่ประดิษฐานเป็นประธานอยู่ที่นั้นด้วยทุกครั้งไปเรื่องนี้ก็มีผู้สันนิษฐานกันไปต่างๆนะคะ บางก็ว่าในสมัยพุทธกาลเมื่อทายกหรือทายิกาไปทำบุญ ก็มักจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามาประทับเป็นประธานด้วยเสมอ การถวายอาหารในสมัยนั้นนะคะ บางทีก็จัดถวายแด่พระสงฆ์เป็นส่วนๆไป และบางทีก็ถวายรวมแล้วไปแบ่งกันภายหลัง แต่โดยมากนั้นนะคะ ก็มักจะแบ่งถวายพระพุทธเจ้าเป็นพิเศษแล้วจึงจัดถวายพระสงฆ์อื่นๆต่อไปครั้นเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะคะ บรรดาผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธองค์ค่ะ เมื่อถึงคราวทำบุญ นิมนต์พระสงฆ์ไปสวดและถวายอาหารบิณฑบาต ก็ยังคงจัดอาหารส่วนหนึ่งไปถวายแด่พระพุทธที่เชิญมาประดิษฐานเป็นประธานนั้นด้วย เหมือนอย่างเมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนอยู่เรื่องการถวายข้าวพระนี้นะคะ ก็มีบางท่านว่าธรรมเนียมในลังกามีเหมือนกัน พระเทพกวีหรือว่านิ่มนะคะ วัดเครือวันเนี่ยก็ได้ตรวจสอบเรื่องการถวายข้าวพระว่ามีที่มาอย่างไร ไว้ในหนังสือปัญหาธรรมวินิจฉัยว่าในข้อปัญหาถวายข้าวพระพุทธนั้นพิจารณาในพระบาลีและคัมภีร์อรรถกถาและฎีกาจารย์ทั้งปวงไม่เห็นที่มาในที่แห่งใดแห่งหนึ่งเลยเว้นเสียแต่ในหนังสือสัพพทานานิสงส์ที่พระเถระในธรรมยุตกาคัดค้านเสียว่าเป็นของแต่งใหม่และปลอมพระพุทธวจนะคัมภีร์เดียวเท่านั้นหนังสือที่เป็นหลักฐานมั่นคงควรนับถือเชื่อถือได้นั้นค่ะไม่พบเรื่องถวายข้าวพระแต่สักแห่งเดียวด้วยพิเคราะห์ดูคำที่ถวายข้าวพระและคำลาข้าวพระนั้นค่ะเป็นภาษามคธรุ่งรุ่งริ่งริ่ง ได้ระลึกได้เมื่อครั้งอยู่บ้านอายุประมาณเก้าขวบหรือสิบขวบนะคะก็ผู้ใหญ่เนี่ยสอนให้อันนี้คือคนที่เขาเล่านะคะไม่ใช่ตัวดิฉันนะคะผู้ใหญ่สอนให้ถวายข้าวพระว่าอิมังพยัญชนะสัมปันนางอุทกังวรังถ้าจะแปลก็ พยัญชนะคือกับข้าวนี้ถึงพร้อมแล้วน้ำเป็นของประเสริฐหรือน้ำเป็นของอันบุคคลพึงปรารถนาเท่านั้นไม่มีว่าถวายแก่ท่านผู้ใดใครเป็นผู้ถวายก็ไม่มีคำลาว่าเสสังมังคลายาจามิแปลว่าข้าพเจ้าขอซึ่งมงคลอันเศษคำว่ามงคลก็เป็นเรื่องชื่อของสิ่งซึ่งป้องกันอุปัทวะอันตรายทั้งปวงท่านไม่แปลว่าอาหารหรือกับแกงทั้งปวงเห็นคำถวายกับคำลาก็ไม่ลงรอยเดียวกันได้นะคะก็สอเห็นว่าเป็นของใหม่นะคะไม่ใช่ของเก่าโบราณนะคะคือถ้าจะคาดการณ์คะเนดูโดยอัตโนมัติก็เห็นจะเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเนี่ยดับขันธปรินิพพานล่วงแล้วไปกว่าพันปีเศษเนี่ยเห็นจะเกิดขึ้นในประเทศเมืองลาวเอาเขาว่างั้นนะคะเหตุเพราะว่าข้างลาวเนี่ยย่อมมีหิ้งบูชาเทวดาหรือผีเนี่ยมีอยู่ทุกบ้านทุกเรือนหรือจะคิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและผีทั้งปวงควรจะบูชาบ้างก็ทำการบูชาด้วยอาหารและกับแกงต่างๆแต่แผลงโวหารว่าถวายข้าวพระเป็นคำดีนี้เป็นแต่คาดคะเนดูโดยอัตโนมัตินะคะก็จะยืนยันว่าเป็นเอ่อแน่นอนเนี่ยก็ไม่ได้นะคะอันนี้คืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าทางนั้นเนี่ยเขาจะมีพิธีแบบนี้นะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะมาจากเมืองลาวหรือเปล่าเพราะว่าถ้าของไทยเราจริงๆเนี่ยไม่น่าจะมีหรือว่าถ้าไปดูในพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยก็ไม่มีเนี่ยอย่างโดยฉันเองเนี่ยก็ก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะคือพอเขาบอกว่าตั้งข้าวพระพุทธเนี่ยไออันอันนี้คือคือเล่าเฉยๆนะว่าเอ๊ะตัวเองเราเราก็สงสัยว่าเอ๊ะท่านดับขันธปรินิพพานไปแล้วทำไมต้องไปถวายให้ท่านอีกเนี่ยนะอันนี้ด้วยความคิดของเรานะ <laughs> อันนี้ด้วยความคิดของของของตัวฉันเองเฉยๆนะอ่ะมาต่อกันนะคะส่วนหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลนะคะก็ทรงนิพนธ์ถึงเรื่องการถวายข้าวพระพุทธไว้ในหนังสือประเพณีไทยว่าของทุกสิ่งเกิดแต่เหตุเมื่อทำกันเคยๆไปจนลืมเหตุก็เลยหมดความเข้าใจยกตัวอย่างเช่นเวลามีงานเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยก็ดูแลการครัวเลี้ยงดูคุณผู้ชายก็รับแขกอยู่ข้างหน้าไม่มีเวลาจะทำอะไรได้ทุกอย่างค่ะจึงต้องมีผู้ปฏิบัติพระไว้คนหนึ่งเป็นผู้ดูแลการพิธีทุกอย่างไปครั้นงานเสร็จก็ถึงเวลารับแขกและกินเลี้ยงพระกลับวัดผู้ปฏิบัติเก็บของกว่าจะเรียบร้อยก็อดข้าวเพราะเขาเลี้ยงกันหมดแล้วเจ้าของบ้านเขาจึงจัดไว้พิเศษสำหรับหนึ่งต่างหากเพื่อให้หมดกังวลถึงท่านผู้ปฏิบัติพระนั้นแต่ถ้าวางไว้เฉยๆก็คงมีคนอื่นกินแทนเขาจึงถวายพระพุทธเสียให้ผู้ปฏิบัติเสสังเอาเองอ่าอันนี้มีที่มาอีกแบบหนึ่งนะคะจากท่าน ผู้หญิงพูนพิสมัยนะคะด้วยเหตุนี้ค่ะเมื่อจัดที่อาหารถวายพระพุทธจึงต้องให้มีอาหารและข้าวมากพอสำหรับที่คนคนหนึ่งจะกินอิ่มไม่ใช่จัดเพียงอย่างละนิดละหน่อยสรุปตามความเห็นอย่างหลังไม่ใช่เป็นการเซ่นพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยสูงส่งเกินกว่าที่จะเซ่นได้แต่เป็นการเตรียมไว้ให้คนกินนะนี่นะคะก็เหมือนอย่างอย่างอย่างความเข้าใจของดิฉันเนี่ยนะคะว่าเอ๊ะท่านปรินิพพานไปแล้วนะคะดับขันธปรินิพพานไปแล้วจะเอาไปถวายพระองค์ท่านอีกทำไม นะคะอันนี้คือความคิดของเรานะคะเราคิดอย่างนี้นะคะแต่ว่าอ้าวในเมื่อกระทำต่อๆกันมาก็ก็ทำนะคะเวลาที่มีการทำบุญทำอะไรเขาก็บอกอ่ะเนี่ยจะมา วางนิดเดียวนี้ก็ไม่ได้ต้องใส่ขนาดนี้ขนาดขนาดนี้อ่ะเอาทำนะคะว่ายังไงก็ทำแล้วก็เพิ่งมารู้ด้วยเหตุนี่นะคะถ้าเกิดว่ามาศึกษาก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ก็เลยนำมาเล่ามาบอกมากล่าวให้ได้รับทราบกันนะคะว่ามันมีที่มายังไงนะคะกับการตั้งเข้าพระพุทธนะคะอ่ะมาต่อกันค่ะถวายผ้าจำนำพรรษานะคะการพระราชกุศลถวายผ้าจำนำพรรษานะคะเป็นพิธีที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้ทรงพระราชปรารภถึงพระอัฐิของพระบรมวงศานุวงศ์ที่ประดิษฐานอยู่ตามพระอารามหลวงหลายแห่งค่ะว่าเป็นการสมควรที่จะประกอบการพระราชกุศลอุทิศแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นบ้างทั้งเป็นกุศโลบายที่จะได้บำเพ็ญพระราชกุศลให้มากยิ่งขึ้นและเป็นการชักนำให้ผู้ที่เคร่งครัดในพระพุทธศาสนาเนี่ยได้ปฏิบัติตามได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพิธีการถวายผ้าจำนำพรรษาขึ้นที่วัดอรุณราชวรารามและวัดราชโอรสเป็นครั้งแรกโดยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะให้เรี่ยไรเงินจากพระบรมวงศานุวงศ์รวบรวมนำไปถวายไว้เป็นเงินกองกลางสำหรับวัดพร้อมด้วยผ้าขาวแล้วก็เครื่องไทยทานอื่นๆตามสมควรนะคะเมื่อเสร็จการเลี้ยงพระแล้วก็ถวายไทยทานแล้วนะคะก็เสด็จไปทอดผ้าสดับปกรณ์ตามที่ประดิษฐานพระอัฐิพระบรมวงศานุวงศ์ในพระอารามนั้นๆเพื่อให้พระภิกษุเนี่ยได้มาชักเป็นผ้าบังสุกุลก็เป็นการเสร็จพิธีค่ะกำหนดวันถวายผ้าจำนำพรรษานะคะก็ไม่ได้กำหนดวันไว้แน่นอนแต่ว่าต้องอยู่ในเขตจีวรกาลคือตั้งแต่เดือนสิบสองแรมหนึ่งค่ำไปจนถึงเดือนสี่ขึ้นสิบห้าค่ำก็เป็นอันหมดเขตนะคะพอถือน้ำค่ะพิธีดื่มน้ำสาบานตัวถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระบรมวงศานุวงศ์ขุนนางข้าราชการทั้งทหารพลเรือนและฝ่ายหน้าฝ่ายในนะคะต้องปฏิบัติมาแต่ครั้งโบราณกาลเรียกทั่วๆไปว่าถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาหรือถือน้ำพระพิพัฒน์สัจจาเรียกเป็นทางราชการว่าพระราชพิธีศรีสัจจปานการ พิธีถือน้ำเนี่ยมีรายละเอียดมากค่ะในที่นี้ก็สรุปความจากพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะพอให้ทราบถึงคติความเชื่อและก็การเปลี่ยนแปลงของประเพณีค่ะในสมัยกรุงศรีอยุธยานะถือน้ำที่วัดมงคลบพิตรครั้นถึงแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะคะก็โปรดให้ข้าราชการเนี่ยมากระทำสัตย์สาบานแล้วรับน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเฉพาะพระพักตร์พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามทั้งข้าราชการฝ่ายหน้าในพระบรมมหาราชวังพระราชวังบวรพระราชวังหลังข้าเจ้าต่างกรมยังไม่ได้ตั้งกรมฝ่ายหน้าฝ่ายในและภรรยาข้าราชการซึ่งมีศักดินาตั้งแต่ สี่ร้อย ขึ้นไปเนี่ยคือไม่เฉพาะตัวข้าราชการนะภรรยาข้าราชการต้องมาด้วยนะคะแต่ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินออกไปวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นแต่เสด็จออกพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยให้ข้าราชการซึ่งถือน้ำแล้วเนี่ยเข้ามาถวายบังคมส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายหน้าค่ะก็ไม่ได้เสด็จไปเสวยน้ำที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามให้เสด็จมาถือน้ำในพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการฝ่ายในค่ะในพระบรมมหาราชวังก็ให้ถือน้ำที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณและท้องพระโรงแต่ในรัชกาลที่สามนะคะข้าราชการฝ่ายในก็ไปถือน้ำที่โรงละครในสวนคือที่พระที่นั่งทรงธรรมนะคะแต่โขนและก็ช่างเย็บช่างย้อมชั้นผู้น้อยนั้นคือถือน้ำที่ศาลาท้าวศรีสัจจาและเจ้าพนักงานฝ่ายหน้าชั้นผู้น้อยที่ประจำคลังประจำทิมดาบประจำห้องเครื่องไม่ได้ไปถือน้ำณวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะแต่ว่าให้ไปรับน้ำมารับพระราชทานที่ห้องอันเป็นตำแหน่งของตนคือพูดง่ายๆทุกคนนะคะต้องรับน้ำหมดแต่ว่ารับถ้าใหญ่ๆหน่อยนะคะก็รับที่ วัดพระแก้วนะคะวัดพระศรีรัตนศาสดารแต่ถ้าชั้นเล็กลงมาหน่อยก็ให้ไปรับตามจุดต่างๆนะคะที่ตัวเองเนี่ยสังกัดอยู่นะคะธรรมเนียมที่นุ่งผ้าขาวนั้นค่ะถ้าผู้ใดไปถือน้ำที่วัดจึงต้องนุ่งถ้าไม่ได้ถือน้ำที่วัดก็แต่งตัวตามธรรมเนียมถึงข้าราชการที่นุ่งขาวไปถือน้ำที่วัดแล้วกลับเข้ามาถวายบังคมในท้องพระโรงก็ต้องนุ่งสมปักตามธรรมเนียมคือไปถือน้ำเนี่ยใส่ชุดขาวแต่ว่าถ้าเกิดมาที่ท้องพระโรงปุ๊บตัวเองก็ต้องใส่ใส่ชุดเดิมนะคะการถือน้ำเนี่ยแบ่งไปตามเชื้อชาติแล้วก็อ่านคำสาบานเป็นภาษาของชนชาตินั้นๆนะคะอย่างเช่นพวกข้าราชการรามัญกรมต่างๆขึ้นมาบนพระอุโบสถอ่านคำสาบานภาษารามัญแล้วก็ถือน้ำขุนนางหัวเมืองที่มาอยู่ในกรุงเทพถือน้ำในพระอุโบสถที่เป็นแขกประเทศราชถือน้ำที่ศาลาลูกขุน สาบานอย่างแขก พวกเขมรและยวนเข้ารีตก็มีบาทหลวงมากำกับด้วยนะคะ จะศาสนาไหนก็ตามนะคะ ก็เรียกว่าต้องเข้าพิธีถือน้ำหมดเลย ส่วนการถือน้ำของบรรดาหัวเมืองเอกโทตรีจัตวาปักใต้ฝ่ายเหนือและเมืองประเทศราชค่ะ ซึ่งขึ้นกรุงเทพมหานคร เมื่อถึงกำหนดการถือน้ำก็นิมนต์พระเนี่ยมาประชุมในวัดใดวัดหนึ่ง ซึ่งเป็นวัดสำคัญในเมืองนั้น สวดมนต์เลี้ยงพระตั้งน้ำแล้วเอากระบี่ยศซึ่งพระราชทานชุบน้ำผู้รักษาเมืองกรมการผู้ใหญ่ผู้น้อยต้องนุ่งขาวห่มขาวไปทำสัตย์สาบานถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาทุกเมือง กำหนดการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ซึ่งเป็นการประจำมีกำหนดปีละสองครั้ง ตรุษครั้งหนึ่ง ศาสตร์ครั้งหนึ่ง คือวันขึ้นสามค่ำเดือนห้า และแรมสิบสามค่ำเดือนสิบ นอกจากการถือน้ำใหญ่ดังกล่าวแล้วนะคะ ก็ยังมีถือน้ำเดือน ซึ่งทหารผู้ถืออาวุธเนี่ยต้องทำเป็นประจำทุกเดือนที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม อันหนึ่งค่ะ มีการห้ามถือน้ำนอกพระราชอาณาเขตในพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะทรงกำชับพวกทูตไว้ตอนหนึ่งว่าการถือน้ำเนี่ยทำได้แต่ในแขวงเมืองที่เรียกว่าเมืองน้ำพระพิพัฒน์สัตยาเท่านั้นจะทำจะถือในเขตแดนท่านผู้อื่นคือเมืองประเทศราชขึ้นไทยก็ดีไม่ได้ขึ้นก็ดีนั้นไม่ได้ห้ามอยู่เพราะถ้าไปถือในแขวงอื่นก็เป็นถือน้ำของเจ้าของแขวงไปเพราะฉะนั้นทูตอย่าหลงชวนกันถือน้ำในเรือก็ดีแผ่นดินก็ดีของเจ้าอื่นนายอื่นเลยจะกำชับมาแต่เดิมก็ลืมไปเสียการงานมากนักเมื่อเวลาส่งทูตไปนั้นถึงจะฝากน้ำพระพิพัฒน์สัตยาไปแต่กรุงถึงได้ก็จะถือในแผ่นดินเจ้าอื่นนายอื่นเนี่ยไม่ได้ห้ามอยู่จะถือได้เพียงแขวงเมืองสงขลาเมืองถวางพังงาแต่เมืองประจันตคีรีเขตเข้ามาหรือจะถือได้แต่บนเรือกำปั่นและสำเภาเป็นของกรุงเทพเท่านั้นที่อื่นไม่ได้ห้ามอยู่ถึงข้าราชการไปราชการทัพนอกประเทศก็ดีเป็นทูตไปยวนไปจีนก็ดีไม่เคยถือเลยจงรู้อย่างธรรมเนียมในการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาดังนี้แหละคือถ้าหากว่าเป็นข้าราชการที่ไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะก็ไม่ให้ถือนะคะเพราะว่าถ้าไปถือที่นั่นก็ถือว่าเราเนี่ยไปขึ้นกับเขาอะนะคะง่ายๆแค่นี้เองนะคะสำหรับการสรุปในเรื่องของการถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานะคะนั่นคือในสมัยอดีตแต่ในปัจจุบันนี้นะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าทุกคนก็ต้องไป รับราชโองการนะคะแล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณไม่ได้ถึงกับถือน้ำนะคะแต่ว่าคุณต้องถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆมาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ